มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้จัดทำโครงการศาสตร์พระราชา บ้านกกตูม กกกอก และเกษตรสมบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับมูลค่าผลิตภัณฑ์ ด้านกระบวนการผลิตและสินค้าให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน และพัฒนายกระดับรายได้ไม่น้อยกว่า30%ของรายได้ มีกิจกรรมต่างๆทั้งหมด 9 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ทำเกษตรน้ำน้อย กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ทำสารชีวภาพกำจัดแมลง กิจกรรมอบรมพัฒนาเครื่องดื่มใบคอนแคน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการปลูกเห็ดนางฟ้า กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการแปรรูปเห็ด เห็ดสามรส แหนมเห็ด กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการชาเห็ดหลินจือ กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการน้ำมันตะไคร้หอมกันยุง กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้า ผลผลิตที่ได้จากโครงการได้แก่ ภูหลวงเครื่องดื่มใบคอนแคน และภูหลวงเห็ดสามรส ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ผลการจัดทำโครงการเป็นไปตามวิสัยทัศน์ประเทศไทย ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือเป็นคติพจน์ประจำชาติว่า มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สามารถสร้างช่องทางในการยกระดับรายได้ให้กับชาวบ้าน และจะเกิดความยั่งยืนได้ ชาวบ้านจะต้องนำองค์ความรู้ไปต่อยอดสร้างคุณภาพชีวิตต่อไป